สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาตั้งเวลาปิดคอมอัตโนมัตินะครับผม ที่เอาไว้ใช้เวลาเราต้องการที่จะตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เรา render งานค้างไว้หรือเปิดโปรแกรมทิ้งไว้นะครับแล้วเราเผลอหลับนะครับก่อนที่หรือเราดูหนัง ดูซีรีส์ทิ้งไว้แล้วเราตั้งเวลาหลังจบซีรีส์นะครับเผื่อเราหลับไปก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเทคนิคนี้นะครับผมให้เพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับโดยประโยชน์ของการทำแบบนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ render งานนะครับสมมุติผมทำงานวิดีโออยู่งานหนึ่ง render งานประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วผมทำเสร็จประมาณตี 3ผมต้องรอที่จะ render เสร็จแล้วค่อยปิดคอมหรือไม่ก็เปิดคอมค้างไว้จนเช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้เทคนิคนี้นะครับผมจะสามารถ render เสร็จแล้ว ปิดคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ โดยการปิดคอมพิวเตอร์นี้นะครับหลังจากที่เรากลับมาเปิดอีกครั้งนะครับโปรแกรมทุกอย่างที่เคยทำงานก่อนที่จะปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยจะยังคงทำงานอยู่นะครับผม ก็คือกลับเหมือนเราออฟไลน์ไปแล้วกลับมาออนไลน์อีกครั้งนะครับ เป็นเหมือนไม่ใช่การ sleep แล้วก็ไม่ใช่การ shutdown นะครับเป็นตัวกลางระหว่างการ sleep แล้วก็การ shutdown นะครับเรามาดูวิธีกันเลยนะครับผมให้เพื่อนกดไปที่ค้นหานะครับพิมพ์คำว่า cmd นะครับ ปึ๊บ พอขึ้นหน้า cmd นะครับให้เพื่อนพิมพ์เข้าไปว่า shutdown นะครับ ลบ s ลบ t นะครับตามด้วยวินาทีนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับมันจะคิดเป็นวินาทีนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการปิดใน30นาทีข้างหน้าให้เพื่อนๆเอา30ไปคูณ60นะครับซึ่งก็จะเท่ากับ 1,800 วินาทีนั่นเองนะครับ 1,800 นะครับหลังจากที่เพื่อนๆพิมพ์เสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนกด enter ได้เลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ตั้งค่าปิดเครื่องนะครับผมท่านเพื่อนต้องการตั้งเวลาก็กด enter กด enter ได้เลยนะครับหลังจากนี้30นาทีเครื่องของเราจะปิดอัตโนมัติเลยนะครับผมหรือตามเวลาที่เพื่อนๆกำหนดเอาไว้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันไอเดียด้านล่างนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ